สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล FC น้องธิดาลาว FC บ้านศรีวิไล นะครับ วันนี้ก็มา รายงานตัวแล้วก็ทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับ น้องธิดาลาวศรีวิไล และบ้าน ศรีวิไลนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับมีเรื่องราวที่ พอเราเห็นข่าวนะครับ เห็นคลิปแล้วก็เกิดความสะเทือนใจ มีความรู้สึกว่า ง่ายๆว่าเห็นใจมาก นะครับเข้าใจเข้าเข้าใจแล้วก็เข้าใจถึงความรู้สึก อของอาจารย์ภูศรีวิไลเลย ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเลวร้ายเกินไป เลวร้ายมาก เห็นคลิปอาจารย์ภูแล้วก็ตกใจนะครับ แล้วก็ไม่คาดคิด เพราะว่าเห็น ขึ้นหัวข้อตอนแรกบอกว่าน้องธิดาลาวเนี่ยไม่อยากที่จะเป็นนักร้องแล้ว อยากจะเลิกร้องเพลง นะก็เลยเข้าไปฟัง ฟังเสร็จแล้วนี่ตกใจเลยครับนะไม่คิดว่าเรื่องอย่างเงี้ยมันจะเกิด นะกับบ้านภูศรีวิไลนะครับ บ้านศรีวิไลบ้านหลังอันอบอุ่นของน้องธิดาลาว น้องไอซ์ น้องปรารถนาเนี่ยนะครับ นะได้ทราบว่าโอ้เรื่องนี้นะครับโดนแฮ็ก <coughs> โดน โดนแฮกเกอร์นะครับโดนแฮกเกอร์ก็ นะครับหลอกลวงนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะครับ เพราะว่า โดนแฮ็ก <coughs> คราวก่อนก็โดนแฮ็กช่อง โดนแฮ็กเพลง หอบฝันข้ามโขง ก็เป็นแฮกเกอร์ที่เป็นคนอินเดียว่างั้น คราวนี้นะครับมาโดนแฮ็กเรื่องเงินในบัญชี ผมฟังเรื่องราวแล้วมันเศร้าใจนะเห็นใจมากๆเลยครับ นะเงินในบัญชีก้อนนี้นะก็เราไม่ทราบหรอกตอนแรกว่าเป็นยังไงเนาะว่าจะมีเป็นยังไง ทีนี้พอเราฟังแล้วมันก็ มันเป็นเรื่องที่ นะมีความจำเป็นต้องซื้อที่ นะซื้อที่เพราะว่าที่ นะที่อยู่นะเป็นที่ตาบอดนะครับไม่มีทางเข้าเนาะ ทีนี้ก็เลยจำเป็นต้องซื้อติดต่อซื้อขายตกลงกันแล้วนะครับหนึ่งงานเนี่ยราคาแปดแสนบาทไม่ถูกเลยนะครับราคาแพง เพราะว่าเป็นที่ดินเศรษฐีนะครับก็ฟังแล้วนะครับ ปรากฏว่าจะนัดช้าที่สุดในเดือนมีนาคมเนี่ยก็เหลืออยู่สามเดือน นะพอทีนี้พอไปดูบัญชีเนี่ยปรากฏว่าเงินในบัญชีเกลี้ยงเลย ก็แสดงว่าเงินในบัญชีเนี่ยโดนแฮ็กเนี่ยมันน่าจะผูกไว้ใน ในแอปนะเกิดจากแอปได้ยังไงเนี่ยนะครับธนาคารต้องรับผิดชอบแหละครับนะเรื่องนี้ธนาคารต้องดูแล นะเพราะว่าการที่จะแฮ็กเอาเงินไปจากบัญชีได้เนี่ยนะครับธนาคารก็ต้องดูแลแหละ ผมเชื่อว่า เพราะว่ากฎหมายใหม่เนี่ยนะครับก็ให้ธนาคารต้องดูแลนะครับเพื่อความปลอดภัย ถ้ามีการที่จะเข้าไปอยู่ในแอปในอะไรเนี่ย ท่านจะเบิกจ่ายมีการถอนเงินโยกย้ายเงินเนี่ยเขาจะถามเลย นะธนาคารก็จะถามมาเลยว่าใช่ตัวของคุณหรือไม่ต้องยืนยันอย่างเงี้ย นะถ้าไม่ใช่นะให้แจ้งด่วนอย่างเงี้ยเขาต้องไปศาลนะครับมันเป็นความรับผิดชอบเพราะว่าของผมเนี่ยจะนะเวลาเราจะเปลี่ยนรหัสเปลี่ยนอะไรเนี่ยนะครับทางแอปเขาจะถามอยู่เสมอ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่แปลกนะครับว่าทำไมเขาจะเจาะจงทำมาแฮก ของบ้านภูศรีวิไลเนี่ยอยู่เรื่อยเลย แล้วก็ทราบว่าจนกระทั่งเป็นเรื่องที่สะเทือนใจนะครับให้น้องธิดาลาวเนี่ย เกิดความ ท้อ นะไม่อยากที่จะนั่นเพราะว่าสงสาร สงสารพ่อภูสงสารแม่พึ่ง นะที่ต้องลำบากนะไม่อยากที่จะให้พ่อแม่ลำบาก ก็จะออกไปปลูกผักปลูกหญ้าหาเงินมาช่วยพ่อแม่อย่างเงี้ย นะก็ฟังเรื่องเล่าแล้วมันก็เศร้าใจ นะเพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยนะของน้องช่วงเนี้ยเราดูเหมือนกับว่าเรื่องราวต่างๆมันจะดี นะเพราะว่าได้รับความเมตตาจากนะครูครูเพลงนะครับนะคุณดาวบ้านดอน แล้วก็ได้มอบเพลงให้ลิขสิทธิ์มาให้ทำ master เลยดูทุกอย่างมันจะดี นะเรื่องราวต่างๆเหมือนกับจะเดินไปด้วยดี ก็เห็น นะถ่ายทำนะภาพยนตร์สั้น นะ ถ่ายทำนะรีวิวประกอบเพลงนะครับโอ้โหนึกว่ามันจะกำลังทุกอย่างกำลังจะไปได้ดีเพราะว่า นะเพลงหกเพลงที่บันทึกเสียงลงไปเนี่ยกำลังทำดนตรีเนี่ย ก็เหมือนกับว่าทุกอย่างมันกำลังจะเรียบร้อย ก็มีเพลงใหม่ออกมาเรื่อยนะครับไม่เคยขาดในการเคลื่อนไหวแล้วก็มีงานแสดงไปร่วมโชว์ร่วมอะไรนี่อยู่เรื่อยเลย นะเหมือนกับว่าเออแสดงว่าครอบครัวเนี่ย กิจกรรมของน้องธิดาลาวเนี่ยน่าจะเดินต่อไปได้ นะครอบครัวบ้านศรีวิไลเนี่ยน่าจะมีช่องทางในการที่จะ นะขยายเติบโตไปได้มีอนาคตนะพูดง่ายๆเราก็ดีใจด้วยในฐานะที่เราติดตาม นะน้องธิดาลาวแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของบ้านศรีวิไลด้วย เห็นความมานะพยายามนะครับเห็นสิ่งที่เราก็อยากเห็นความประสบความสำเร็จนะ พอเห็นขึ้นหัวข้อข่าวว่าน้องเนี่ยอยากจะเลิกเป็นนักร้องเราก็ตกใจพอดูข้างในพอไปฟังอาจารย์ภูเล่าเนี่ย พูดง่ายๆเรา เกิดความโอ้โหจิตใจมันเวาวิวเลยครับ มีความมีความ รู้สึก สงสารน่ะ น่ารู้สึกเศร้าแล้วก็สงสาร ว่าทำไมมันโชคชะตาเป็นอย่างนี้แต่ยังไงก็ขออนุญาตแนะนำนะ นะเชื่อว่าอาจารย์ภูคงจะไปติดตามติดต่อธนาคารนั่นแหละ ว่าธนาคารเนี่ยต้องรับผิดชอบนะกฎหมายใหม่นะ นะก็ดูว่า เรื่องนี้นะครับการรักษาบัญชี โดยเฉพาะตรงนี้น่าจะเป็นฝาก ที่ฝากประจำเนี่ยนะ หรือฝากยังไงเนี่ยก็ต้องยังไงล่ะครับธนาคารก็ไม่ จะปัดความรับผิดชอบไม่ได้ ทางรัฐบาลในช่วงนี้ก็กำลัง เดินนะครับเดินเกมในการปราบแก๊งสแกมเมอร์อยู่มีการยึดทรัพย์ คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับสแกมเมอร์เนี่ย ตัวเป้งๆเนี่ยหลายคน แต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนนะพอไปไปมาๆเนี่ยคนที่เกี่ยวข้อง คนที่ถูกประกาศอายัดทรัพย์เนี่ยอายัดบัญชีเนี่ยปรากฏว่ามีอยู่ในเฟรมถ่ายรูปร่วมกันกับนายก รู้กับรู้จักกับนายกมาห้าหกปีแล้วเนี่ยเมื่อไม่ใช่มาสิบกว่าปีแล้วเนี่ยคิดว่าความสนิทสนมจะเป็นยังไงก็ นะพวกเราก็ลองติดตามแล้วก็ฝากไว้นะครับนะช่วยส่งกำลังใจนะครับพวกเรา FC น้องธิดาลาว FC บ้านศรีวิไลนะครับเราก็ส่งกำลังใจมีอะไรก็พอที่ช่วยเหลือกันได้ก็คงจะช่วยกัน นะช่วยกันเยียวยานะครับก็ทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้น นะทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้นนะครับก็ ก็รอดูต่อไปให้กำลังใจครับนะทุกอย่างขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาตรงนี้ไปได้ นะ วันข้างหน้าโอกาสก็จะ น่าจะเดินต่อไปนะครับอุปสรรคปัญหาเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเราไม่ท้อสักอย่างนะครับทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ในที่สุดนะครับให้กำลังใจครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ